วันแห่งการแสดงออกในทันทีกำลังมาถึง ข้อความจากไทมัสกลุ่มปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรม ขอพระเจ้าอวยพรคุณเราคือไทมัสเราคือกลุ่มปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรม พวกคุณทุกคนกำลังเดินทางเพื่อเปลี่ยนแปลงและกลายเป็นคนใหม่ไม่ใช่การเดินทางไปยังสถานที่อื่นและพาคุณคนเดิมไปยังสถานที่ใหม่บางคนมีความคิดเกี่ยวกับการบรรลุธรรมพวกเขาคิดว่าหากคุณส่งพวกเขาไปยังสถานที่ที่ดีกว่าพวกเขาจะมีความสุขมากขึ้นหากคุณส่งบางคนไปที่อื่นที่พาเราทุกคนลงสู่เบื้องล่างและส่งคนดีๆทั้งหมดมาที่นี่ในมิติที่5และบนโลกใหม่นี้ปัญหาทั้งหมดจะได้รับการแก้ไขในจิตใจของพวกเขา อย่างไรก็ตามเมื่อคุณตระหนักว่าการเปลี่ยนไปสู่ระดับจิตสำนึกใหม่และโลกใหม่คือการเปลี่ยนแปลงที่ตัวคุณเองแสดงว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องเมื่อนั้นคุณจะเข้าใจว่าทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่คุณอยู่ที่นั่นเพื่อสัมผัสประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงภายในตัวเองก่อนและนั่นคือเหตุผลที่ยานอวกาศไม่ได้ลงจอดและพาคุณที่พร้อมจะขึ้นไปยังโลกที่ดีกว่าเท่านั้นคุณกำลังอยู่ในกระบวนการร่วมสร้างประสบการณ์ใหม่ของชีวิตบนโลกซึ่งจะเป็นการสานต่อประสบการณ์นี้เป็นการปรับปรุงเครื่องมือที่คุณมีไว้ใช้ ขณะนี้คุณกำลังฝึกฝนและหล่อหลอมทักษะและความสามารถของคุณเองผ่านวิวัฒนาการของจิตสำนึกของคุณและนั่นคือสิ่งที่คุณมีส่วนร่วมไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่ก็ตามทุกๆวันคุณกำลังให้โอกาสตัวเองในการมองเห็นบางสิ่งหรือบางคนในมุมมองที่แตกต่างออกไปคุณมอบโอกาสอีกครั้งให้กับตัวเองในการเปลี่ยนวิธีคิดและความรู้สึกเกี่ยวกับสถานการณ์นั้นปัญหากวนใจที่คอยวนเวียนอยู่ในตัวคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณให้โอกาสตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าในการเติบโตและกลายเป็นคนใหม่ไม่ใช่หยุดนิ่งและเฝ้ารอคอยคุณคือผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงได้เริ่มต้นจากตัวคุณเองก่อนตอนนี้เราทราบดีว่าหลายคนคงทราบเรื่องนี้กันแล้วและเราขอแจ้งเรื่องนี้ให้ทราบอีกครั้งเพราะตอนนี้คุณเริ่มเห็นพลังและผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในตัวคุณแล้วตอนนี้คุณสัมผัสได้ถึงผลกระทบระลอกคลื่นและผลกระทบแบบบูมเมอแรงที่เคยมีมาโดยตลอดแต่ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนแต่ก่อน คุณสามารถสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณในชุมชนของคุณในประเทศของคุณและในโลกของคุณ เพราะตอนนี้คุณกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและคุณกำลังข้ามเส้นเวลาและคุณไม่จำเป็นต้องไปซ่อมแซมโลกที่พังทลายหรือรักษาบาดแผลทั้งหมดเพื่อไปยังสถานที่ใหม่แต่จากจุดที่คุณนั่งอยู่ตอนนี้คุณสามารถเสนอความคิดความรู้สึกความตั้งใจหรือแม้แต่ความปรารถนาที่สั่นสะเทือนสูงซึ่งจะนำคุณไปสู่เส้นเวลานั้นเพื่อสัมผัสกับความเป็นจริงที่คุณต้องการเห็นมากขึ้นในขณะนี้บางทีคุณอาจต้องรอจนถึงพรุ่งนี้หรือสัปดาห์หน้าแต่ไม่ใช่ทั้งชีวิตหรือแม้แต่หลายทศวรรษวันเหล่านั้นผ่านไปนานแล้ว และวันแห่งการแสดงออกในทันทีกำลังมาถึงคุณกำลังก้าวไปสู่ดินแดนนั้นและคุณกำลังก้าวไปสู่ดินแดนนั้นด้วยการใส่ใจความคิดและความรู้สึกที่คุณส่งออกมาให้มากขึ้นจงตระหนักรู้ในขณะที่ใจดีอ่อนโยนและอดทนกับตัวเองเพราะถึงแม้คุณจะสังเกตเห็นว่าตัวเองกำลังย้อนกลับไปสู่เส้นทางที่คุณเคยล้มมาก่อนหลายครั้งแต่สิ่งนั้นก็จะหายไปอย่างรวดเร็วด้วยความคิดครั้งต่อไปที่คุณมอบให้ด้วยเจตนาครั้งต่อไปที่คุณมีและด้วยความรู้สึกครั้งต่อไปที่ผุดขึ้นมาภายในตัวคุณ นั่นคือทั้งหมดสำหรับตอนนี้เราคือไทมัสเราคือกลุ่มปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมและเราอยู่ท่ามกลางคุณเสมอ